ช่องปากนะคะ แล้วก็วันนี้มีใครยังไม่ได้ตรวจฟันบ้างคะ มีไหมคะ ตรวจฟันกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครยังไม่ตรวจนะคะ เดี๋ยวตอนจบไปตรวจก็ได้ หนูจะได้ให้คำแนะนำถูกนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับมะเร็งในช่องปากนะคะ ในประเทศไทยเนาะ ยังไงมะเร็งในช่องปากนะคะ ติด1 ใน 10อยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้คุณลุงคุณป้าคุณน้านะคะ พึงระวังเกี่ยวกับ มะเร็งในช่องปากเนาะ เราจะได้รู้เท่าทันมะเร็งในช่องปากว่าเอาเป็นแผลระดับนี้เราควรที่จะรักษายังไงนะคะ วันนี้นะคะมะเร็งในช่องปากเนาะ ก็สาเหตุสูบบุหรี่ ดื่มสุรานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นช่องปากได้เหมือนกัน อ้าวทำไมล่ะทำไมถึงเกิดมะเร็งในช่องปากได้ บางทีฟันปลอมหลวมเนี่ยค่ะ เวลาเราเคี้ยวข้าวเนาะ ฟันปลอมมันจะขยับไปมา บางทีอ่ะมันไปกดทับหรือว่ามันไปเกิดแผลเรื้อรังได้นะคะ อันนี้คือฟันปลอมหลวมก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ และก็ เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมากแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหมากเขาเรียกอะไรภูกับปูนอะเนาะ มันกัดอยู่แล้วอะค่ะ บางคนที่หนูตรวจมาเนี่ย แต่ไม่ใช่ที่นี่เนาะ ที่เนี่ยไม่เคยเห็นใครเคี้ยวหมากมาเลย ปีขึ้น 20 ปีขึ้นอะเนาะ ไม่ได้หยุด แต่ถามว่าหนูไม่ได้บังคับว่าให้หยุด แต่ว่าให้ลดลงนิดนึง ถ้ามีแผลในช่องปากอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามไปตรวจพบหมอบ่อยๆ แล้วก็ ระยะเวลาของแผลเนี่ย อันนี้คือสาเหตุแล้วเนาะ พูดถึงสาเหตุโดยรวมนะคะ ต่อมาคือ เวลาระยะเวลาผู้หญิงเหมือนกัน แบบเป็นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ บางทีกัดปากตัวเองแล้วก็ กินของที่มันแบบจัดๆเนาะ แผลมันก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าเราทายามันก็จะลดลง แต่เมื่อไหร่ถ้า เราเป็นแผลแล้ว แล้วมันไม่หายเกิน2 อาทิตย์
ปากล่างนะคะ แล้วก็ตรวจดูบริเวณเนื้อเยื่ออ่อนด้านล่างค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5ค่ะ
กลับแล้วท่านประธาน
ตรวจเพดานปากด้านบน
กลับแล้วอ่ะ
กลับแล้ว เพราะว่า
โอเค
ช่างอยู่แล้วไม่มีใครอยู่แต่บ้านมีใครอยู่บ้านเลย
ต่อไป ตรวจลิ้นค่ะ
โอ้มาทำบ้าน
แลบลิ้น
แล้วพอดีปูนมันหมดด้วย
แล้วก็ให้กระดกลิ้นขึ้นค่ะ เพื่อตรวจใต้ลิ้นนะคะ
รายการดี
กระดกลิ้น
อืม
<laughs> กระดกลิ้นขึ้นแบบนี้เนาะ เราต้องตรวจให้ครบ จ้ะ ต่อไปให้ดึงลิ้นของเราออกมาเนาะ แล้วก็ตรวจบริเวณข้างลิ้นทั้งสองข้างเลย ข้างลิ้นทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย จ้ะ เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันครบทั้งหมด 8 ขั้นตอนเนาะ ก็กลับบ้านไปก็อย่าลืมนะคะ ไปตรวจดู ไปตรวจช่องปากของตัวเองดูเนาะ ว่ามีความผิดปกติอะไรไหมจ้ะ ค่ะ ใช่ จ้ะ อ๋อ
ใช่ใช่ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็หนูวัตถุประสงค์คืออยากให้เห็นความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับช่องปากพยาบาลนะคะ ต้องไปโรงพยาบาลนะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ วันนี้นะคะหนูและน้องนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ผู้สูงวัยแล้วก็คุณน้าคุณลุงทั้งหลายนะคะ ที่ได้รับฟังในวันนี้นะคะ ซึ่งหนูคิดว่าน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ วันนี้ก็เป็นการพูดคร่าวๆจากหลักประเด็นสำคัญคือมะเร็งในช่องปากเลยนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยบางทีพูดมาที่เนี่ยก็พูดจะทุกครั้งอยู่แล้ว เราก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะว่า เรา ในเวลานี้เราควรพูดอะไรเนาะจากวันนี้ก็หนูขอขอบคุณ
เดี๋ยวหนูขอเวลาแป๊บนึงไม่ถึง5นาทีเนาะเดี๋ยวสอนวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีก่อนเนาะทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะค่ะเนาะการที่ว่า
อ๋อแปรง
โรคเหงือกอักเสบปริทันหรือว่าโรคฟันผุหรือว่ามะเร็งในช่องปากเนาะล้วนมาจากพฤติกรรมการกินของเราหรือว่าการดูแลช่องปากเนาะที่อาจจะไม่ดีนะคะอาจจะเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยก็คือการแปรงฟันแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะเช้ากับก่อนนอนเนาะแล้วก็ใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะหนูจะมาสอนวิธีการแปรงฟันอันดับแรกเลยคือการเลือกแปรงเนาะในที่นี้มีใครที่ชอบใช้แปรงสีฟันที่แข็งๆไหมคะ ไม่มีเนาะหมอแนะนำให้เป็นแปรงขนอ่อนนุ่มเนาะแล้วก็หน้าตัดตรงแบบนี้นะคะยาสีฟันมีฟลูออไรด์แล้วก็ ปกติแล้วอะค่ะเวลาเราแปรงฟันนะคะเรา หลังแปรงเราบ้วนน้ำไหมคะ บ้วนน้ำทุกคนเนาะทีนี้เดี๋ยวหมอจะเปลี่ยนใหม่ให้เราเปลี่ยนใหม่ก็คือการแปรงแห้งการแปรงแห้งคืออะไร
บ้วนน้ำบ้วนน้ำ
ก่อนแปรงอะค่ะก็บ้วนน้ำทำความเอาเศษอาหารออกจากช่องปากของเราได้ปกติแต่แปรงของเราอะค่ะต้องแห้งไม่ต้องล้างน้ำเนาะแปรงแล้วก็บีบยาสีฟันประมาณเท่าเม็ดถั่วลันเตา2เม็ดอะค่ะเนาะแล้วก็เริ่มแปรงเริ่มจากฟันบนก่อนนะคะฟันบน ให้เอียงแปรงแบบนี้เอียงเข้าหาขอบเหงือกนะคะปกติตั้งตรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ คือการที่เราตั้งตรงหรือว่าการที่เราถูยาวๆแบบนี้ค่ะขนแปรงมันจะไม่ ขนแปรงมันจะไม่เข้าไปทำความสะอาดบริเวณซอกฟันแล้วก็ถ้าเราแปรงแรงเกินไปฟันเข้าตัวคอฟันอะค่ะมันอาจจะสึกได้ให้เราเอียงนิดนึงเอียงขนแปรงเข้าหาขอบเหงือกแบบนี้แล้วให้เราขยับสั้นๆพอค่ะขยับสัก1 ถึง 10 ครั้งลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วให้เราปัดลงฟันบนก็ปัดลง บิดข้อมือลงเนาะทำอย่างนี้ค่ะให้ครบเลยทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านใน ส่วนฟันหน้าแปรงยังไง ฟันหน้าให้ตั้งแปรง จ้ะฟันหน้าก็คือตั้งแต่ซี่เขี้ยวนี้ถึงเขี้ยวนี้นะคะ ให้ตั้งแปรงขึ้นแล้วก็ปัดออกปัดออกอย่างนี้ จ้ะ โอเค ฟันล่างก็เหมือนกัน ฟันล่างก็เอียงเข้าหาขอบเหงือก ฟันล่างก็ฟันบนปัดลงฟันล่างปัดอะไรคะ ฟันล่างปัดขึ้นแล้วก็แปรงเหมือนฟันบนเลย แปรงทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเนาะ แล้วก็อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวที่เราใช้เคี้ยวอาหารด้วยนะ เสร็จแล้วอย่าลืมเลยสิ่งสำคัญคือการแปรงลิ้นเนาะ เพราะว่าลิ้นเป็น ที่สะสมของเศษอาหารแบคทีเรียเชื้อโรคอาจจะทำให้เกิดกลิ่นปากได้หรือว่าเชื้อราได้ตามมาเนาะ เสร็จแล้วพอแปรงเสร็จแล้วไม่ต้องบ้วนน้ำให้เราถมฟองออกค่ะ ถมเท่าไหร่ก็ได้จะ10ครั้งจะกี่ครั้งก็ได้ แต่ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถบ้วนได้นิดเดียว หมอให้บ้วนแค่ประมาณ ฝาน้ำอัดลมอะค่ะ น้อยมากๆเลย ลองบ้วนดูนิดเดียวแล้วก็เอาน้ำอะค่ะ เช็ดล้างยาสีฟันออกเนาะให้หมด ทำไมถึงต้องแปรงแห้ง แล้วทำไมถึงบ้วนน้ำไม่ได้ล่ะ เราพอจะทราบไหมคะว่าฟลูออไรด์มีประโยชน์อะไร ฟลูออไรด์ช่วยในเรื่องของการป้องกันฟันผุนะ ป้องกันฟันผุหรือว่ามีแบบฟันผุตรงพื้นผิวอะไรเงี้ยระยะแรกฟลูออไรด์ก็สามารถช่วยป้องกันให้กลับมาเป็นฟันที่ปกติได้ ช่วยให้โครงสร้างของฟันแล้วเนี่ยแข็งแรงเนาะ ซึ่งมันจะมีอยู่ในยาสีฟัน การที่เราบ้วนน้ำออกไปเนี่ย บ้วนครั้งแรกนึกตามหมอนะ ยาสีฟันออกไปครึ่งหนึ่ง บ้วนครั้งที่สองยาสีฟันไม่ใช่ฟลูออไรด์ที่อยู่ในยาสีฟันออกไปครึ่งหนึ่ง บ้วนครั้งที่สองก็ลดอีกครึ่งหนึ่งเท่ากับว่าเราแปรงฟันเฉยๆเนาะ ก็ลองกลับไปแปรงดูนะคะ การแปรงแห้งเนาะค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปต่อแล้วครับ สวัสดีจ้ะ
สองคนนะคะ น้องจากกปรน้องหมิวนะคะจำชื่อจริงไม่ได้นะคะ เจอที่ตลาดทักน้องได้นะ หมอ ฟันฉันเป็นไงไม่รู้ ฉันอยากถอนหรือต้องถอนหรือต้องเอาไว้
ถอนที่ตลาดเลยถอนที่ตลาดเลย
ถามหมอได้ ถอนที่ตลาดเลยจับถอนเลยกลางตลาดนะ ส่วนน้องที่มาจากรพสตบ่อนะคะ น้องกิ๊กนะคะ ไม่ต้องจำชื่อยาวๆเนาะเอาชื่อสั้นๆจำง่ายๆอ่ะเดี๋ยว ตบมือให้น้องอีกครั้งหนึ่ง
เออครับ
ค่ะ เดี๋ยวพัก มีขนมกับน้ำนะคะ
นี่มีเบรกมีเบรก ช่วงพักเบรกครับช่วงพักเบรก
จริงแล้วอายุขนาดเราอะ4 ชั่วโมงถือว่าพอนะคะ แต่ทีนี้ว่าพอเราตื่นมาแล้วเนี่ยหันซ้ายหันขวาข้างๆยังกลนอยู่เลยอะ แล้วตื่นขึ้นมาทำไรอะ ใช่ไหม รู้สึกหงุดหงิดตัวเอง คนอื่นเขาหลับทำไมมันตื่นทำไมเนี่ยเดินเนี่ยมันจะดัง ให้เราได้ยินเนาะเราจะคอยกังวลพอนอนไม่หลับละมองนาฬิกาละวันนี้กี่โมงวันนี้กี่โมงค่อนข้างเยอะจะทำให้มีอาการพวกนี้ได้ เนาะ กินไม่ได้ก็อดเลยเจ๊ นอนตื่นเร็วต่อไปเนาะ งั้นเดี๋ยวมาฟังเทศจากพระอาจารย์นะคะ พระอุเทนนะคะ เจ้า รักษาการเจ้าอาวาสนะคะ วัดบำรุงธรรมของเรานะคะนิมนต์ค่ะพระอาจารย์
จะมา คุยถึงประมาณหนึ่งว่า <coughs> เรื่อง ผู้สูงวัยก็ไม่ได้ผู้มีอายุ ยืน พอประมาณ <laughs> อยู่ในช่วงของ ปลาย การ อารมณ์ปานกลางอารมณ์เย็นก็คือ ดูที่อารมณ์ดูที่ลมหายใจเอาง่ายๆว่าถ้าเรา อารมณ์ร้อน คือโมโห ลมหายใจก็จะ มีความ อุณหภูมิของลมหายใจก็จะ ในช่วงที่คนนอนเนี่ย ที่ร่างกายจะสามารถขับสารพิษออกมาได้คือช่วงตีหนึ่งถึงตีสองช่วงนี้ ควรจะหลับให้สนิท ถ้าใครขอบตาช้ำๆค่ำเนี่ยดูพวกดู ซีรีส์เกาหลีดึกๆเนี่ย ขอบตาค่ำๆเนี่ย